สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้ากะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะของงวดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าสวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องหลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันสองมื้อเนาะค่ะเนาะก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮามาในแนวทางฮานอยธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะแนวทางพิเศษอ่าฮานอยพิเศษเฮาก็มันหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าก็เลยหยุดไปก็เลยอ่ามาเบิ่งแนวทางของอั่นฮานอยธรรมดารู้สึกว่ามันเข้าดีก็เลยมาลงอั่นแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพื่ออ่าสมาชิกทุกท่านสิมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฮานอยมันมีหลายเนาะพี่น้องมีทั้งฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย วี ไอ พี แล้วก็อ่ามันมีฮานอยหยังอีกอันนึงนะมันเพิ่มขึ้นมาสามหรือสี่ฮานอยนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้เฮามาลงฮานอยธรรมดาเนาะค่ะเนาะเมื่อวานฮานอยธรรมดาของเฮาก็เด้งบนล่างเนาะค่ะเนาะสมาชิกในกลุ่มเพิ่นก็ได้ไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงอันใน YouTube ให้เนาะค่ะก็ขออภัยสมาชิกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาอันเบิ่งแนวทางอยู่เนาะค่ะเนาะว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดแนวใดเนาะค่ะเนาะเฮาก็เฮ็ดคำนวณอยู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อวานฮานอยธรรมดามันออกอ่าสองเก้าเก้าแล้วพี่น้องสองเก้าเก้ากับหนึ่งสองเนาะค่ะเนาะหนึ่งสองอ่ามื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งตัวเด่นเนาะค่ะเนาะขอใส่ปากกาแดงเนาะพี่น้องปากกาหมึกน้ำเงินมันหมดเนาะค่ะเนาะก็ขอใส่สีแดงเนาะค่ะเนาะเพื่อมื้อนี้เฮงๆปังๆเนาะค่ะมื้อนี้เด่นเนาะเฮาก็มีอ่าหนึ่งสองสามเนาะค่ะเนาะแล้วก็แปดเก้าศูนย์เนาะค่ะอ่าตัวกำลังเสริมเฮาก็มีสี่แล้วก็มีหนึ่งเนาะค่ะเด่นวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะเด่นวิ่งรูดเด่นวิ่งรูดของเฮามื้อนี้เด่นอ่าหนึ่งกับสองเนาะค่ะหนึ่งกับสองเมื่อวานเด่นเอ่อหนึ่งกับเก้าเนาะค่ะมื้อนี้หนึ่งกับสองเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาคัดเอาตัวที่ว่ามันน่าสิเป็นไปได้ตัวที่ว่ามันน่าจะมาเลยเนาะพี่น้องหรือว่าเฮาจะวิ่นเอาหมดทุกตัวมันก็จะหลายไปเนาะค่ะพี่น้องสมาชิกเพิ่นก็ว่ามันหลายมันคัดให้ก็ย้านมันบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะมันน้อยโตเกินเนาะค่ะเนาะก็ตัวเด่นมื้อนี้เฮาก็มีอ่าหนึ่งเด่นเฮาก็สิมาจับก็คือเมื่อวานมันออกหนึ่งสองเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเอาหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสี่เนาะค่ะหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะ แล้วก็สองเด่นก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่เนาะค่ะแล้วก็สองเก้าเนาะพี่น้องสองเก้า อ่าเมื่อวานเก้าเก้าก็จะเป็นอ่า แปดเก้าเนาะค่ะ แปดเก้า แปดเก้า หนึ่งเก้าสองเก้าไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะศูนย์เก้า คือตัวกันเนาะพี่น้องคือตัวกัน เนาะค่ะ หลักร้อยเฮา หลักร้อยเฮามีอ่า มีสองศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้อง สองศูนย์หนึ่งหลักร้อยเนาะค่ะ สามตัว สามตัวเฮาก็จะมี อืม ศูนย์สองศูนย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็ศูนย์สองเก้า เนาะค่ะศูนย์หนึ่งเก้าเนาะค่ะ ศูนย์หนึ่งเก้าหรือจะเอา สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง อ่าสองศูนย์หนึ่งแล้วก็ สอง หนึ่งเก้านะคะ สองหนึ่งเก้า สองสองเก้านะคะสองสองเก้าอ่าก็สิได้ประมาณนี้นะคะ สีแดงชัดแจ๋วดีนะพี่น้อง สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้านะคะ มันเด่นเด่นหนึ่งกับสองสมาชิกก็เอาหนึ่งกับสองนี่เห็นบ่ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งอ่า อันนี้ก็ชนอยู่แล้วเห็นบ่พี่น้องหนึ่งหนึ่งชนเนาะค่ะเนาะก็สามารถ อ่ารูดก็ได้เด้อพี่น้องรูดหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหนึ่งชนกันเนาะค่ะเนาะหนึ่งตัวเสริมหนึ่งชนกันหลายเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ ก็พิจารณามึงเนาะค่ะเนาะ อ่าผิดถูกจั่งใดก็ขออภัยสมาชิกเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ลงอ่า อย่าลืมเด้ออันนี้คือฮานอยธรรมดาเนาะพี่น้องฮานอยธรรมดาก็คือว่า สิบ สิบแปดนาฬิกาแล้วพี่น้องเริ่มตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาเนาะค่ะเนาะไปถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ รอบสองว่าง่ายๆว่ารอบสองรอบแรกก็คือฮานอยพิเศษรอบสองก็คือฮานอยธรรมดาเนาะค่ะหรือว่าสมาชิกทุกท่านสิเอาไปใส่ทั้งสามฮานอยก็ได้เนาะค่ะเนาะทั้งนอยพิเศษนอยธรรมดาแล้วก็นอย วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี่ก็หนึ่งก็ครองแชมป์เลยเนาะค่ะเนาะไปฮอดถึงนอย วี ไอ พี เลยเนาะค่ะ อ่าสำหรับเก่าเฮาก็เข้านอยพิเศษเนาะค่ะเมื่อวานนี่ก็ รูดทั้งสามนอยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนำไปใส่ทั้งสามนอยก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวอ่า มื้อนี้อาจสิลงหวยออมสินให้เนาะพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้หวยออมสินก็กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมเนาะค่ะเดี๋ยวจะลงหวยออมสินให้เพราะว่างวดที่แล้วของเฮาก็เด้งบนล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับหวยออมสินเนาะค่ะเนาะ อ่าก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยเพราะว่ามันคือแนวทางเนาะค่ะเนาะการนำไปใช้ก็พิจารณาเบิ่งดีๆก่อนนำไปใช้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสูตรเฮาก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รอคอยแล้วก็รับฟังเนาะค่ะเนาะ ขออย่างเดียวมึงคลิปให้จบเนาะค่ะ <laughs> มึงคลิปให้จบเนาะพี่น้องก็สิได้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆทุกคนจ้า สวัสดีจ้า